สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปของจ๋านะคะสำหรับคลิปนี้จ๋าก็มีแนวทางเอามาฝากบางทีนะคะ อาจจะมาไวไปไวนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะบางที FC ก็อยากจะดูเยอะๆนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะคะ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางเอามาฝาก FC จะเป็นเลขหลุดไลน์นะคะ แล้วตอนนี้มันมีเลขดังที่สุดเลยนะคะ แล้วก็งวดนี้กองฉลากอะคิดว่าออกแน่นะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยส่วน FC ท่านไหนนะคะที่อยากได้มะขามกวน ตอนนี้นะคะบอกเลยว่ารีบหาซื้อหาจองนะคะ เพราะว่า confirm มาจาก FC ทุกท่านเลย อร่อยนะคะ 100% เลยนะคะ อร่อยมากอ่ะเดี๋ยวยังไง ถ้าใครอยากได้มะขามกวนนะคะมะพร้าวอ่อนก็เดี๋ยว add ไลน์นะคะ หรือว่าสั่งมาที่ทางเพจนะคะ เพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจหรือว่า add ไลน์ที่เบอร์ 0658375812 นะคะ อ่ะสำหรับงวดนี้นะ เอาเป็นเลขนะคะ ตอนนี้เลขที่ดังที่สุดนะ ในตอนนี้เลยคือ ตอนนี้นะคะเลขที่ดังจะเป็น 58 นะคะ 59 แล้วก็ 73 แล้วก็ 74 จะมี 4 หาง 4 ชุดนะคะ ตอนนี้ที่เป็นเลขดังนะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นไลน์ของจ๋าก็ add เข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นเองนะคะ ก็คือจะเป็นแบบการ add ไลน์แบบเพิ่มเพื่อนเลยนะคะ ก็สั่งซื้อมะขามกวนนะคะมะพร้าวอ่อนได้ทันทีนะคะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นเลขที่ดังที่สุดในตอนนี้มี 4 หางนะ แต่ถ้าพูดถึงว่าแนวทางทั้งหมดเนี้ยจ๋าชอบ 58 58 นะคะ จะออกไหมก็ต้องลองลุ้นดูนะคะ แต่ว่างวดนี้ก็อย่าลืมตามเลขเก่าจ๋าด้วยละกันเนาะ410 นะจ๋ายังจะตามอยู่ไปทุกงวดแหละนะคะ สำหรับงวดนี้กองฉลากนะคะ บอกว่าออกแน่นะคะ เลขนี้เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเลขไหนนะที่ออกเอามาดูนะคะ3หาง3ชุดนะคะ3หาง3ชุดสำหรับรีบหาด่วนงวดนี้กองฉลากนะคะ ออกแน่นอน ชุดล่างนะคะจะเป็น 58 59 แล้วก็ 79 3 ชุด 3 หางนะ แต่อันนี้นะคะ อันนี้คือแจ้ง FC ไว้เผื่อว่าบางท่านอาจจะฟังจากพูดไม่ทันนะคะ ก็ดูได้เลยจดได้นะคะ จดได้นะ add ไลน์ที่ 065837 นะคะ 5812 หรือที่เพจของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจนะ อันนี้นะคะ FC ก็ ทักทายเข้ามานะคะ หรือว่ามาสั่งได้ส่วนชุดนี้นะคะจะเป็นเลขที่แบบกองฉลากคิดว่าออกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเพื่อนๆก็ดูไว้เป็นแนวทางนะ ส่วนเลขหลุดลายนะคะ ตอนนี้ เลขนะคะหรือหวยมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะจริงๆนะไม่มีอะไรแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เลขหลุดในไลน์งวดที่ผ่านมานะคะ703นะตามต่อเลยงวดนี้จะออกจริงๆไหมนะคะนั่นก็คือ986ถ้าตัดชุด2ตัวจะมี98 86แล้วก็96ซึ่ง9868แล้วก็96เนี่ยอั้นแน่นอนนะคะบอกตรงๆนะตามมางวดไหนอั้นตลอดนะคะแต่ก็ไม่แน่นะคะงวดวันที่16เดือน9เนี่ยออก703งวดนี้นะคะวันที่1เดือน10จะออกไหมต้องมาลุ้นดูนะคะ สำหรับวันนี้เนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะอย่าลืมนะคะมะขามกวนนะกระปุกเล็ก99บาทกระปุกกลางนะคะ159บาทแล้วก็กระปุกใหญ่299บาทเล็กนะคะ300กรัมนะกลาง500กรัมแล้วก็ใหญ่นะ1,000กรัมอันนี้นะคะฝาก FC ถามมาเยอะนะคะว่าน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะโอเคแจ้งไปแล้วนะคะสุดท้ายนี้นะคะในงวดวันที่1นะคะเดือน10เนี้ยขอให้เฮงทุกคนเลยนะคะไม่ว่า FC จะไปจับลอตเตอรี่ใบไหนทำอะไรอะไรเงี้ยนะก็ขอให้ได้โชคกันทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ